สวัสดีชาวราศีตุลนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาชมเรื่องราวความรักของคุณล้วนๆเลยนะคะ มาดูซิว่าตั้งแต่วันนี้นะคะ วันที่ลงคลิปเนี่ยจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ เรื่องราวความรักของคุณนั้นจะมีแนวโน้มอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างนะคะสำหรับพลังงานไพ่นะก็จะเปิดเอาไว้รอเรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะนอกอันนี้ก็คงไม่ว่ากันนะเพราะว่า ในการที่เราจะมาทำคลิปแต่ละคลิปหรือว่าอยู่ในวงการนี้เราไม่ได้ทำเล่นๆนะของเรามีครูบาอาจารย์เนาะอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันบ้างเพื่อที่จะเป็นการไม่เสียเวลาเท่านั้นเองนะคะนะ สำหรับราศีตุลนะคะจะเกิดในระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึงวันที่ 21 ตุลาคมการแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตกนั่นเองนะคะ อย่างเช่นเดิมนะคะอย่างที่บอกทุกๆคลิปก็คือว่าจะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะก็คือจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางกรณีสามารถที่จะสลับพลังงานกันก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่แน่ไม่นอนเลยนะคะก็ต้อง พิจารณาเองด้วยนะคะว่าพลังงานของเราตรงกับจุดไหนบ้างนะคะชมเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ในการตัดสินใจในการที่จะ เอายังไงต่อกับความรักดีอะไรอย่างเงี้ยนะบางท่านอาจจะงงๆอยู่นะคะก็เป็นแนวทางให้คุณได้เช่นกันเนาะ สำหรับไพ่หลักนะคะได้ไพ่ สามคทานะคะสามคทาเนี่ย เหมือนจะดีไหมมันก็ไม่เชิงดีนะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของความนิ่งความเงียบแล้วก็มาประกบด้วย The Hermit อย่างนี้เนาะนะคะ <laughs> ยิ่งนิ่งเข้าไปใหญ่นะคะเป็นไพ่ราศีกันราศีกันนี่ก็จะมีความเป็นธาตุดินนะคะธาตุดินแล้วก็ยังไงล่ะคือความนิ่งความเงียบความสงบความรักสันโดษ ก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นความนิ่งความเงียบความรักสันโดษจะนำพาให้ความรักของเรานั้นต้องเขาเรียกว่าพัฒนาไปไม่ได้เลยนะเพราะมันถูก เขาเรียกว่าถูกมัดถูกดึงถูกตรึงนะไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้คล้ายๆเป็น ไพ่ The Hangman ใบนี้นะคะคือทำอะไรยังไม่ได้ในตอนนี้เกี่ยวเนื่องจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วหรือเปล่านะคะหรือเอาแยกทีละพลังงานเนาะบางท่านนะคะก็คือมันมีเรื่อง ทำร้ายความรู้สึกกันมีเรื่องทำร้ายร่างกายกันไหมในบางท่านก็ถึงขั้นทำร้ายร่างกายนะบางท่านก็เป็นการทำร้ายความรู้สึกก็ได้อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่โอเคนะคะช้ำใจเสียใจนะคะ ก็เลยทำให้ ก่อนหน้านี้เนาะมันเป็นในลักษณะที่ เรายังไม่ดีขึ้นอ่ะ มันเกิดขึ้นมาแล้วนะแล้วเราก็ยังไม่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องการที่จะ อยู่แบบคนเดียวเข้ามุมนะคะคือเขาเรียกว่า ขังตัวเองไหม ขังความรู้สึกไหมฉันจะไม่พัฒนาฉันจะไม่โทรหาฉันจะไม่เป็นฝ่ายที่กระตือรือร้นที่จะเจอเธอฉันจะขอนิ่ง นะคะชาวตุลจะนิ่งนะในช่วงนี้เพราะว่ายังไงล่ะ คือ อีกฝั่งหนึ่งเขาก็นิ่งด้วยไงนะคะเราอาจจะพยายามมาเยอะแล้วหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ย มีแต่เราฝ่ายเดียวเท่านั้นนะที่เป็นฝ่ายพยายามในความสัมพันธ์นี้เราก็เลยพอดีกว่านะถึงเวลาที่เราจะหยุดถึงเวลาที่เราจะพอเลิกตามเลิกยื้อเขาสักทีการวิ่งตามใครสักคนหนึ่งที่เป็นการวิ่งตามแค่เพียงฝ่ายเดียวเนี่ยนะคะมันเหนื่อย เพราะฉะนั้นนะคะตุลหลายท่านก็เลยเลือกที่จะหยุด แต่เพียงเท่านี้นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะอยากคุยก็โทรมาเองอยากคุยก็ส่งข้อความมาเองไม่ใช่ว่าเราจะหยิ่งหรืออะไรนะแต่เราก็จะตอบอยู่นะคะแต่เป็นการตอบที่ไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้รู้ว่าเราก็นิ่งเป็น นะคะเราก็มีอีโก้ของเรานะคะช่วงนี้คุณจะทำตัวเหมือนเป็นThe Emperor นะคะฉันจะขอนิ่งฉันจะขอเอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนอะไรอย่างเงี้ยเอาความคิดความรู้สึกหรือความต้องการตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนฉันอยากจะทำอะไรฉันก็ทำนะคะฉันกลับมารักศักดิ์ศรีรักตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้ด้วยนะคะคือ เราจะเห็น ก่อนหน้านี้เราจะเห็นคุณค่าในตัวเองน้อยไปนะคะหรือไม่ก็ทุ่มเทมากจนเกินไปจนขาดความเป็นตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นนะคะคุณจะคืนกลับมา ในเรื่องของการโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลัก นะคะไม่ให้ใครมา อะไรล่ะ ทำร้ายศักดิ์ศรีเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นประมาณนั้นเนาะ ว่าฉันเจ็บมาเยอะแล้วนะอะไรอย่างงี้นะคะ มีชาวราศีเมษราศีกันนะคะแล้วก็ ราศีขึ้นประมาณนี้นะคะไม่ได้เยอะมากนะเพราะฉะนั้นราศีขึ้นน้อยก็ตามหน้าไพ่เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาส่องทางด้านความคิดความรู้สึกของเขานะคะว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงไพ่เปิดรอเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่หลักก็เป็นไพ่ The Hermit เหมือนกันเพราะฉะนั้นต่างคนต่างนิ่งไหมต่างคนเหมือนกับว่าเข้ามุมของใครของมันหรือเปล่านะคะซึ่ง ในส่วนลึกของเขาแล้วนะคะคือภายใต้ความนิ่งความเงียบในส่วนของเขาเนี่ยก็ต้องการที่จะเคลียร์อยู่นะอยากที่จะสะสางปัญหา ปัญหามันอยู่ตรงไหนเคลียร์กันไหมสะสางไหมตอนนี้นะคะ ที่เรานิ่งไปเงียบไปหรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่พัฒนาเนี่ยก็คือเขาก็เครียดอยู่นะนอนไม่หลับนะคะกลุ้มเหมือนกันกับความสัมพันธ์นี้อยากที่จะ ให้มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เขาต้องการการเปลี่ยนแปลงค่ะไพ่สรุปของเขาเนี่ยนะคะเป็นไพ่ The Wheel of Fortune เนาะก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ ความคิดของเขานะเขาก็อยากที่จะคุยอยู่นะคะอยากที่จะสะสาง คุยถึงปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้คุณรู้สึกยังไงคุณคิดยังไงคุณยังรักอยู่ไหมนะคะเขาก็มีความคิดถึงความรักความเป็นห่วงแล้วก็ความอยากที่จะคุยกับคุณอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่า เขาคนนี้เป็นคนที่ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะออกแนวเป็นธาตุดินไหมเป็นคนนิ่งแล้วก็ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงไม่ชอบการเปลี่ยนคู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เขาคบใครสักคนหนึ่งอ่ะก็เป็นคนที่มั่นใจหรือว่ามั่นคงกับความรู้สึกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขามีความ มั่นใจในตัวคุณมากนะคะชาวตุล หรือยังไงไพ่สลับกันก็ได้นะคะเพราะว่านี่เป็นสถานการณ์โดยรวมนั่นเองนะคะ เขาเหมือนกับว่า ในส่วนหนึ่งเนี่ยก็ ยังไงล่ะเหมือนกับมีเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องไหมเดี๋ยวจะขยายให้นะคะเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เข้ามาเกี่ยวข้องมาทำให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นมันไปกันได้ยากหรือมีปัญหากันนะคะเรื่องความช่วยเหลือเรื่องความ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือก็ได้การ จุนเจือกันการอุปถัมภ์ค้ำชูกันหรืออีกนัยยะหนึ่งก็เป็นการที่ใส่ใจกันน้อยเกินไปหรือเปล่าอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะส่วนใหญ่ก็คือที่เห็นเนี่ยเป็นไพ่เงินขึ้นมาก็จะมีปัญหาเรื่องเงินกับญาติพี่น้องนะคะหรือว่าคนในครอบครัวก็ได้ เดี๋ยวจะมาแจกแจงที่ให้ขอโทษที <laughs> พูดสลับกัน จะตลกไปไหนเนี่ย เดี๋ยวจะมาแจกแจงทีละพลังงานให้นะคะ ถูกแล้วเนาะ ว้าวเรื่องเงินจริงๆด้วยนะคะมีปัญหาเรื่องเงินยืมกันไปแล้วแล้ว ทีเนี้ย เหมือนกับว่าไม่มีให้คืนหรือเปล่า พอให้คืนได้ไม่ตามกำหนดหรือว่ายังไม่มีให้ก็ทำให้สถานการณ์ของเรานั้นมันมีปัญหากันเรื่องความรักเรื่องความที่ไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็ทีนี้มีการตั้งแง่ใส่กันด้วยนะคะ มีความโกรธกันมีความบึ้งตึงใส่กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ออกแนวเคืองๆกันน่ะประมาณเนี้ย ก็เลย ไม่อยากจะพูดเยอะ ไม่อยากจะว่าเยอะนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหามากกว่านี้เพราะฉะนั้น สิ่งที่ใครสักคนหนึ่งแสดงพฤติกรรมออกมาแสดงมันส่อไปถึงความไม่พอใจนะคะไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่อง ลาภผลประโยชน์นะคะเรื่องการเงินอะไรเงี้ยนะคะ ทวงไม่ได้นะ ทวงแล้วก็นิ่ง เพราะฉะนั้นเขาไม่อยากทะเลาะเขาก็เลย ทำอย่างเงี้ยแหละกดดันเข้าไปนะ ให้คิดเอาเองว่าเราไม่พอใจเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนั้นนะคะ ท่านที่ สงสัยว่าเฮ้ยแฟนทำไมนิ่งไปเงียบไปนะคะมันจะมีเรื่องประมาณนี้ขึ้นมานะคะเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละ มันมีความไม่พอใจเกิดขึ้น ท่านที่มีปัญหากับเรื่องครอบครัวแล้วก็ยังไงก็มีการพัวพันเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยนะคะญาติคนในครอบครัวจะแก้ ปัญหานี้ได้ไหมนะคะ ไม่ใช่ว่าจะแก้ไม่ได้นะไม่ว่าเราจะเคลียร์ไม่ได้เนาะ ก็หมายความว่า อาจจะเคลียร์ยากหน่อยแต่ก็ยังเคลียร์ได้อยู่นั่นเองนะซึ่งเราจะเป็นตัวกลางที่จะ ที่จะเคลียร์กับคนนู้นคนนี้นะคะ เหมือนกับว่าทั้งสองฝ่ายเขาอยู่อย่างเงี้ย แล้วเราอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ย แล้วตุลเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายที่เป็น เคลียร์ฝั่งนี้ด้วย เคลียร์ฝั่งนี้ด้วย เพื่อจะ balance ให้เรา สามารถ คงความเป็นญาติ คงความเป็นพี่เป็นน้องได้ หรือว่าให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นยังอยู่ไปได้นะคะ ได้อยู่นะ ชาวราศีตุลอาจจะยากหน่อย แต่ก็ไม่ เกินความสามารถของเราหรอกนะคะ กับญาติพี่น้อง อารมณ์อร่วยกันได้นะคะ ทีนี้นะคะ สำหรับท่านที่มีรักกับต่างชาติ รักทางไกลระยะไกลอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นปัญหาหรือเปล่านะคะ ขอดูพลังงานรักต่างชาติเนาะ ทีละประเด็นนะคะ ว้าว มีไพ่เดอะซันขึ้นมาด้วย ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว อู้ ยิ่งไพ่King of Cups ขึ้นมานะคะ ยิ่งชัดเจนเลยว่าเขารู้สึกดีกับเรามากๆนะคะ เป็นความรักความรู้สึกดี เป็นความหวังความเขาเรียกว่า ใช่แล้วคนนี้นะคะ คือทุกอย่างมันคลิกกัน ทุกอย่างมัน ดูสเปค ดูแบบว่า เขาก็ดีกับเรานะ เขาก็ดูแบบว่าเอาอกเอาใจดี เป็นสุภาพบุรุษ เป็นคนที่อ่อนโยนจิตใจดี เข้าถึงอารมณ์ เข้าถึงความรู้สึกเรา take care ดูแลเอาใจใส่อย่างดีนะคะ แต่ที่นี้ยังมี The Hangman อยู่นะคะ ก็คือยังไม่วายหรอกนะคะ ที่หนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของระยะทาง เหตุผลนานาจิตตังที่ทำให้เหมือนกับว่าเขามีข้อผูกมัดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ มาหาเรา มาพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไม่เต็มที่นะคะ 1 ระยะทาง 2 ข้อผูกมัดของเขาที่อาจจะมีคนของเขาก็ว่าไปนะ เพราะมีควีน 2 ควีนขึ้นมา น่าจะมี ปัญหากับคนเก่า คนในครอบครัวนะคะ อาจจะมีการหย่าร้างกันขึ้น หรือไม่ก็ครอบครัวพังไป แล้วก็ มาพัฒนาความสัมพันธ์กับเรา มาจีบเราอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นท่านที่เจอพลังงานประมาณนี้ต้องใช้เวลานะ เวลาในการที่จะเคลียร์ เรื่องนี้นะคะ ให้เวลาให้โอกาสเขานะ ต้องเป็นลักษณะที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะจะมีเรื่องลูก เรื่องบ้านเข้ามาด้วยนะคะ เรื่องอสังหาเนาะ เรื่องผลประโยชน์กันด้วย อสังหานี่คือเด่นมากนะคะในการแบ่งกัน หรือว่าตกลงว่าใครจะ ดูแลลูก ใครจะส่งเสียเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นปัญหาของเขาเนาะ เราก็แค่ดูๆไปนะคะ ว่าเขาจะจัดการเพื่อเราหรือเปล่า แต่แนวโน้มที่เขาจะจัดการมีสูงมากนะคะ พอไม่เนาะ <laughs> ช่วงนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนมาก แต่เขาจะพยายามนะคะ พยายามเพื่อเราอยู่ พยายามที่จะเคลียร์นะคะ เคลียร์ที่จะมาเนี่ยแหละ เคลียร์ตัวเองที่จะให้โสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เป็นอิสระต่อกันก็ได้ด้วยเนาะ โอเคนะคะ ชาวราศีตุลก็ตามนี้นะคะ <laughs> ขอให้สรุปแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้กำลังย่ำแย่อยู่อะไรใดๆก็แล้วแต่นะอดทนหน่อยนะนิ่งได้นิ่งก่อนนะอย่าเพิ่งไปหาเรื่องทะเลาะกันเพราะว่าสถานการณ์ในช่วง ต้นเดือนของเดือนสิงหาเนี่ยนะคะก็ยังมีความวุ่นวายอยู่นะคะแต่ทีเนี้ยมันจะไปสงบในช่วงของกลางๆหรือปลายๆทำนองนั้นนะคะเราจะได้กลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะคะหรือว่าท่านที่มีปัญหากันในช่วงตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะหรือว่าช่วงต้นเดือนของเดือนกรกฎาเนี่ยในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมจะได้กลับมาสะสางปัญหาเหล่านี้กันนะคะเคลียร์ปรับความเข้าใจกันนั่นเองนะคะ มาสรุปแล้ว ภาระเยอะนะคะความหนักความเหนื่อยความมัน ทำไมท้อจังเลยอะชาวตุลนะคะ ท่านที่มีปัญหาหนักๆอันนี้จะเหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่าความไว้ใจมันไม่ได้มีให้เหมือนเดิมถึงแม้ว่า เราจะยังไม่ได้เลิกกันเราจะพยายามเคลียร์ปรับความเข้าใจกันแต่ที่เนี้ยสิ่งที่มันค้างคาอยู่ในใจนะคะเนี่ยสามดาบที่มันปักอยู่แบบเนี้ยเสียความรู้สึกแบบมันก็ยังค้างอยู่แบบนั้นนะคะความที่เรามีความในใจมีความรู้สึกลึกๆอยู่ ความเหนื่อยความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่มันคลุมเครือมันไม่ชัดเจนมันไม่โฟลว์เลยมันก็ยังเป็นอยู่แบบนี้นะคะในช่วงระยะนี้เนาะ นะคะอดทนกันไปนะคะชาวราศีมังกรก็มาด้วยนะคะโอเคอยู่ในช่วงของการอดทนอดกลั้นนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะตอนนี้กำลังที่อยู่อาจจะอยู่ในช่วงของการสะสางหรือว่าการแก้ไขปัญหากันอยู่นั่นเองนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะด้วยฝาก ID ไลน์ที่ใต้คลิปนั่นเองนะคะการดูดวงก็จะดูแบบนี้แหละนะคะจะมีไพ่พลังงานหลักของเราแล้วก็จะส่องความคิดความรู้สึกของเขาแล้วก็จะมี ดูวันเดือนปีเกิดให้ด้วยนะคะจะได้รู้ว่าอะไรเฮงอะไรดีอะไรปังจะได้ทำ อะไรให้ถูกทิศถูกทางไปให้ถูกที่แล้วก็ระวังให้ถูกจุดนะคะเพราะว่าจะบอกด้วยนะว่า ปีนี้อะไรที่จะส่งผลเสียในดวงชะตาของเราบ้างนะคะก็เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ